ที่เด็ดมันเลย ที่เขาต้องทำหนาๆเพราะว่าเขาจะมีลิ้นให้เราใส่แบบให้มันสนิทแต่สวยขึ้นงานแล้วสวยมากบอกเลย
เดี๋ยวเราไปดู ตัวจริงกันปะ
ไปดูตัวจริงกัน
ว่าพอแกะออกมาแล้วเป็นยังไง
อ๋อไม่ต้องเอี่ยมเราตามสภาพ ตามสภาพเลย ไม่ต้องมาเอี่ยมมาอ่องของอะไรคือมันมาแบบไหนเราขายแบบนั้นเราไม่ได้นั่นเราเน้นคุณภาพใช้งานได้เหมือนปกติของชาวบ้านชาวเมืองเขาทั่วไปแค่มันเปื้อนแล้วก็ มันไม่สวยอะลายอาจจะนูนไม่ชัดหรือว่าไม่แจ่มไม่อะไรก็แล้วแต่แต่ถ้าถามว่าทาสีแล้วเด่นไหมเด่นแน่นอนเอาขึ้นสวยไหมสวยแน่นอนทีนี้การทำงานของมันเราจะให้มาดูตรงนี้ เนี่ยเราจะดูแบบนี้เนี่ยการเข้าลิ้นของเขามันจะเข้าสนิทมากปึ้ง แล้วเป็นร่องตรงนี้ร่องรับน้ำที่ระบายน้ำอยู่แล้วแล้วก็ความสวยของเขา โอ้สวยมากสวยมาก
ร่องนิดเดียวนะ
ใช่
แล้วก็ไหนความกว้างเท่าไหร่ความกว้างที่แบบมีลิ้นด้วยรวมลิ้นเลย
ความกว้าง รวมลิ้นก็อยู่ที่ โอ้โห21ค่ะ
รวมลิ้นแล้วอยู่ที่21
21ก็คือถ้าเข้าลิ้นแล้วก็คือหน้า8นั่นแหละ
แต่พอเข้าลิ้นปั๊บขยับมาหน่อยนึง
หน้า 8 8นิ้วนี่ไง นี่เข้าลิ้นแล้วก็คือ8นิ้ว
ยาว
ความยาว3เมตร ความยาว3เมตร อยากได้ลายเส้นถ้าลายเส้นมาขอให้บอกเขาทันที ไกลแค่ไหนก็จะมา
อยู่บนเทรลเลอร์
นี่อยู่บนเทรลเลอร์นั้นเตรียมส่งออกมาจากโรงงานแล้วส่งเป็นลำเลย